สวัสดีครับอยู่กับผม Best Channel ผมสำหรับรถถังหลักที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ผมมีชื่อว่า Type 99แล้วผมเป็นรถถังอัตราจรของประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งผมจะบอกได้เลยนะคันนี้คือรถถังอัตราจรที่สุดยอดที่สุดแล้วนะครับที่ในเกมตอนนี้มีนะครับผมด้วยความที่ว่ากระสุนพี่แกน่ะ155มิลก็จริงนะผมแต่ว่าอนุภาคในการเจาะเกราะของมันสูงที่สุดแล้วนะครับซึ่งมันเจาะสูงสุดอยู่ที่ 64มิลลิเมตรนะครับผมทุกระยะนะครับซึ่งมันโคตรแรงนะครับแรงมากขอแค่เอาลูกเนี้ยไปเคาะหัวมันนะทุกคันตายบอกเลยT95 ก็ไม่เว้นนะครับคือรถถังใน tier เนี่ยจะสู้ไม่ได้เลยนะครับถ้าโดนหยอดเข้าที่หัวนะครับก็คือกลับบ่อได้เลยนะครับแล้วคันนี้ผมจะได้ปืน 12.7 มาด้วยนะเอาไว้ยิงกำแพงเพลินเลยล่ะกระบอกนี้เนี่ยไม่ได้เอาไปยิงรถถังหรอกนะเอาไปยิงกำแพงนะครับให้กำแพงมันพังแล้วได้ยิงหยอดลูกระเบิดนี้เข้าไปหามันได้ง่ายๆนะครับผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผมเจ็บกับไอ้พวกลูกซาบอทลูก APSDS มาแล้วนะผมก็นะขอมาซบลูกระเบิดหน่อยละกันโอเคแล้วผมส่วนของเราจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย จุด B มี2คันนะครับ รอ ข้างบนนะ แบบนี้ยังไงล่ะเฮ้ยเชี่ยมีคันนึง เอ้ยยิงเรียกมันหน่อยดิ ไป เฮ้ยกระสุน ยิงไปแล้ว ทำไมไม่มี damage วะไม่โดนเหรอ ผมว่าโดนนะ แต่ตรงนี้ ปิ้วโอ้โหตก ไปเอาตกอีกแล้ว ประมาณนี้ ไป ต้องงั้นสิวะ T44 100แตก ผมว่าใช่เว้ย ยังไม่มีใครโผล่ออกมา นี่ไงเจอแล้ว1คัน อ๋อยิงไม่ได้ แต่ยัง ไป เรียบร้อย IS2 ระเบิด600โอเค นี่ ไป เรียบร้อยแตก เป็น M26 ครับผมแตกไป โอเคผมเห็นหัวละ ไป มับก็ให้ ตาย M51 แค่เห็นหัวเว้ยจริงคันเนี้ย แค่เห็นหัวคุณก็ตายกันหมดแล้ว กูไม่สอยฮอเว้ยเชี่ยเอาลูกระเบิดยัดแม่งเลยลูกระเบิดธรรมดาด้วย บินมาอย่างนี้ โดนยัดเข้าไปตัวแตกกันดิ เห็นแล้วเห็นแล้วไป ตายซะ เห็นแล้วก็ตายซะเลย First Strike ซะด้วย โอ้ผมเห็น ไหนวะ นี่ ประมาณนี้ เรียบร้อย M41 ตาย ลูกเบี้ยวซ้ายด้วยนะประเด็นนะ <laughs> พี่ไทเกอร์เราไปไกลขนาดนี้ละ โอเคทางขวาครับผม หาปืนเร็วๆยิงกันเท่าไหร่ยิงได้เปรียบ ไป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  จริงๆแกน่าจะเดินหน้านะเพราะเพื่อนรอซอสเป็นแถวเลย ไปถอย A3 ไป อย่าจอดซ่อมขอร้องล่ะ เอ้ยคารูกันน่ะ พวกแกจะไปคารูกันทำไม ก่อนจะได้ยิงบ้าง เออเฮ้ยตีแตก ไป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  ไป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 ตรงไปเลยตรงไปเลย จะถอยตามเพื่อนทำไม เป็นถึงคิงไทเกอร์นะเว้ยจะปอดแหกกันทำไมวะ เออ เหลือคันนึง เรียบร้อยโดนทางซ้ายเล่นไปละ ช้า ลีลาก็ต้องตายครับผม เฮ้ยมีขวาดีกว่า ผมจะตายฟรีอะตอนเนี้ย เออ ได้อยู่ M4 A2 ไปถอย อ๋อเรียบร้อยผมว่าผมจะกำลังจะตายเร็วๆนี้ เต็มเลย นี่เลยกลัวแคมป์บ้านเลย แค่แคมป์บ้านก็ยิงได้ คิดว่าได้ไหม แล้วแต่ระยะมันได้อยู่นะ ตรงนี้ก็ประมาณ600อ่ะ ไหม600เป๊ะเลย แล้วไอ้บ้านหลังนั้นนะ ไป เรียบร้อย ระเบิดมีคันนึง ไป โดนคิติคอล อีกลูกนึงน่าจะตายแล้วล่ะ ตรงนี้ใช่ไหม เรียบร้อย double kill แล้วก็ทางขวาคันนึงครับ ปรับระยะ รอมาขยับ ขยับแล้ว ไม่โดน ตัดลงมา นี่อยู่นี่อยู่นี่ไป มับ <laughs> แตกอีกหนึ่ง ตาย3แล้วผม บับเขาให้ไม่มี damage เลยเดี๋ยวเรายิงข้างล่าง ไอ้คันนี้ยิงง่ายกว่าเยอะ ไป <laughs> สวยไปแล้วกันนะ สู่ร้อยที บอกกูเพิ่งมากูตายซะแล้วไปเคลียร์เอสต่อ ไปบัง ไม่โผล่นะไม่ออกนะ โอเคมีทางซ้าย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โดนลุมหลายทิศจัด ทางซ้ายมันมานี่ไง ได้ครับได้ ไอ้โดนยิงหลังเหรอ ให้เพื่อนเราตายได้ไงอ่ะโอเคใช่เลยเรียบร้อย กูตายตามจากไวเลย โดนยิงหลังครับ เราโดนตรงไหนเนี่ยโอ้โหลังกระสุนเน้นๆผมพกมาเต็มรถอ่ะ แตก ไกลๆนั่นมัน รถถังนี่ เรียบร้อย โดนไปหนึ่งดอก ตั้งระยะเลย ไป โอเคโดนแต่ต่ำนิดนึงถ้ามันขึ้นสูงนิดนะตายเนี่ย รอดครับผมเฮ้ยยังมีแววมีแวว ยังขับติดอยู่ ไป โอเค ได้ครับผม โอ้ยังได้อยู่ได้อยู่ พลาดไปเยอะอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะนัดแรกอะ <laughs> ตั้งระยะไป 1,300 ข้ามไปนู่นเลย เห็นนะ นี่กันล่ะ รถถังอัตราจรตรงไหนก็ได้อะครับ ก็จะมันจะมาตรงนี้ใช่ไหมอีกคันนึง มันก็ทำแบบนี้ก็ได้นี่หว่า ขี่ไปหาแม่งซะเลย เอ้าตาย ตายคู่ แล้วมันเลิกยิงเราวะทั้งที่มันโดนอีกคันหนึ่งยิงอยู่ จวกเข้ามา ตายยกคันอะ ไป โดนตีนว่ะ ไป เรียบร้อยรถถังฝรั่งเศส อ้าว ไม่ใช่ นี่ ตู้แบะ <laughs> เรียบร้อยแตก อีกคันตรงนี้ ไป เฮ้ยหยุดพอดีอีก โอเคตาย เดินซ้ายต่อ เฮ้ยใช่ไหมน่ะ ผมว่าใช่ว่ะ ใช่600แบงซีป่ะ ไม่ใช่แบงซีแต่เป็นรถถังฝรั่งเศสแฮะ เห็นคำมันใหญ่ๆนึกว่าใช่แต่ไม่ใช่ครับผม เจอใครมันยิงนัดเดียวตายน่าจะตายหมดเลย เฮ้ยไอ้มาเยอะมาเยอะ หันอยู่ผมว่านะ ทันในธงก็มี โอ้ยลืมเลงเผื่อต้นไม้เลยกดคลิกกลางต้นไม้ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เสียจังหวะครับผมเสียจังหวะมากๆคลิกใส่ต้นไม้เฉย เราก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันยิงไม่ทะลุต้นไม้ นี่เหรอ ไป ตก ไปไอ้เชี่ยหยุดวิ่งทำไมอ่ะ แกวิ่งแกก็โดนแล้วอ่ะ ฉลาดหยุดวิ่ง ไอ้ เบอร์ ไอ้นี่ต้องระวังเป็นพิเศษ ไป เบอร์ <laughs> เรียบร้อยแล้วก็ข้างในหนึ่งคันครับผมไม่ได้ถ่ายตำนานมากเลยคันนั้นอ่ะอ๋อโอ้ยโดนคุมกำเนิดจะเกิดอยู่แล้ว โอ้ย แล้วทุกคนในโลกนี้ก็จะรุมยิงผมเชื่อเปล่า หายละ เออยิงมาดิ นี่เจอยุคเฉากูโอ้โห โอ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้กูว่าแล้วทุกคนในโลกใบนี้ก็จะกำลังลุมยิงผม แม่งเป็นโมเมนต์ที่ผมโคตรเกลียดอ่ะกับการที่แบบโดนยิงหนึ่งนัดนะเพียงแค่คุณโดนยิงหนึ่งนัดเท่านั้น แล้วคุณจะรู้สึกถึงแบบ อีก100 นัดก็จะวิ่งเข้าหาคุณอ่ะ แบบผงเปงโป้งเปงโป้งเปงแล้วคุณก็ตาย ตายแบบ what the fuck มากๆอย่างที่ผมเป็นตอนนี้นะผม